สวัสดีครับผม อยู่ในงานแม่เทพคืนที่2นะครับผม บรรยากาศพี่น้อง เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะฮะ เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีคนดู100คนนะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับ
แม่ มีคนถ่ายแม่
<laughs> สวัสดีคนดู <coughs> 100คนนะครับ190คน
เจ้า ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะตัวนี้เนี่ย
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศพี่น้องหลังจากสวดอภิธรรมแล้วพี่น้อง หลังจากสวดอภิธรรมเสร็จนะครับ
ถ่ายมานี่หน่อยสิถ่ายมานี่หน่อยพี่เชนเทเลอร์
อันนี้พูดได้ครับเนี่ย
อันนี้บ่ต้องบอกกับฮู้ครับดังทั่วจังหวัดอำเภอเลิง
<coughs> มักตัวไหนพี่น้องพี่น้องมักตัวไหนพี่น้อง พี่น้องมักตัวไหนคอมเมนต์มา จะขอเงินเมียมาซื้อ <laughs> สวัสดีคนดู318คนครับ ให้เบิ่งบรรยากาศในงานพี่น้องบรรยากาศรอบๆหน้างานนะครับรอบบ้านตอนนี้คุณต่อมกับ อีกสองเขยไปส่งพระแล้วครับเนาะ อ้าวทำไมมานั่งอยู่นี่ครับพี่ยิง
โอ้ยตอนนี้ เพิ่งไปส่งพระมาค่ะเมื่อกี้
โอเคครับโอเค
รับบทไปส่งพระกับบอลลูนนะคะ
รับบทคนส่งพระนะครับ
รับบทคนส่งพระนะคะก็เลยแบบนั่งแบบสูดอากาศนิดนึงค่ะ
โอเคครับผม ฝากกำหนดงานนะครับวันไหนนะครับ
กำหนดงานวันที่17นะคะ 17เริ่มน่าจะเคลื่อนศพน่าจะประมาณเที่ยงตรงเพราะว่าพระจะฉันเพลเสร็จที่วัดแล้วก็จะเข้ามาสวดมาติกาที่บ้านงานแล้วอาจจะเคลื่อนเลยนะคะเพราะว่าก็จะมีพิธีการ
เอา ครับผม
พอสมควรนะคะก็คือประชุมเพลิงน่าจะประมาณบ่าย 3ค่ะเสร็จไม่เกิน4
ครับผม
โมงเย็นน่าจะแบบฌาปนกิจศพเสร็จนะครับซึ่งน้องแพรวก็จะมีลำที่เกษตรวิสัยด้วยนะคะ
อ่า วันที่ 17ครับผม
แล้วก็วันนั้นก็จะมีทั้ง น้องๆศิษย์เก่าของโรงเรียนเลิงนกทาที่เป็น วงโปงลางเพชรภูดินก็จะมาลำหน้าไฟด้วย
มาเล่นด้วย อ๋อโอเคครับผม
นะคะแล้วก็จะมีวงโยธวาทิตของโรงเรียนเลิงนกทาก็จะมาแสดงมุทิตาจิตต่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากเรียนเชิญนะคะแฟนคลับทุกท่านที่ว่างๆเนาะ
ครับผม มาเนาะมาทุกคนเนาะใครมา
แล้วอยาก ค่ะแล้วอยากจะมาแสดง
ผมไม่อะไรเนาะให้แม่เทพ
ไว้ใช่ค่ะ
ครั้งสุดท้ายนะครับ
มาให้กำลังใจน้องแพรวก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ
ครับผม
วันเสาร์ที่บ้าน
เสาร์นี้แหละครับวันเสาร์นี้เนาะ
วันเสาร์นี้ค่ะที่บ้านหินเหล็กไฟเนาะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับผม แล้วดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศพี่น้อง ดูบรรยากาศนะครับ โอ้วันที่ได้ทำงานแล้วบ่บัดนี้
นี่ว่านกสองคนเดียว
ได้ไปลองนะยกของ มีน้องแก้วไหมพี่น้อง ไอ้น้องแก้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ช่วยอะไรมานะแก้วอะไรใส่เลย
โอ้เลยสุด คนสม500ตอนนี้
ไม่ได้การไปเส้นอยู่ไม่ใช่เอกสารประชาชนเดียว เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้นี่
อีกอันนึงน้องข่อยกับว่าในเซ็นด้วยกัน
เออโอเคเดี๋ยว
พยาบาลพี่น้อง
เห็นไหมซะเนาะสัน
เปลี่ยนมาแค่หยัง การนี่แผ่นหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวประชาชนอีกแผ่นหนึ่ง นี่มันมีอันนี้กับประชาชนเหรอมือมันก็ตรงไหนเด้อ เมียนว่าท่านตรงนั้นเลย บางไหนบางไหนอ่ะเอาภาษีท่าน
ก็ต้องมาเฮ็ดไป
พยาบาลไปโรงพยาบาลเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
เอาคือเอาให้มันช้าเอาให้มันเติมมุกนะ เอาให้มันเติมมุกนะ เอามาเอาผมไม่นี่อย่างนี้
พ่อ เดินไหมครับเดินไหม สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมพี่บานพี่บานพี่บาน อ่ะเบิ่งพี่บานมากันพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่บานมากัน คุยธุรกิจหมื่นล้าน
บริษัทกับ จกตากันธุรกิจ
กินข้าวจะได้แก้วหลังๆเข้าไปกินข้าว สวัสดีคนดู679คนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะฮะ
มีหลวดเนาะมีหลวด
รวดยุ่งหลัง
อยากเด่งยันเด่งมากนะ
ว่าบ่แดงแล้วนี่ไม่มีปัญหาแล้วนี่
น้องรู้เนาะ
ไม่มีปัญหา สวัสดีคนดู725คนนะครับ บรรยากาศในงานพี่น้อง ดูบรรยากาศในงานครับอ้าวบ้าวหน้ามาแล้วพี่น้องบ้าวหน้ามาแล้ว บ้าวหน้ามาใส่นี่ ฮะ มาใส่ สวัสดีพี่น้องนะมาใส่
ครับไปส่งผ้าครับ
ฮะ
ไปส่งผ้าแล้วก็ไปฮับ ต่อมนิลุยครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ว่าสิไปหาเพิ่นเพิ่นเขาน้ำ
อ๋อโอเคโอเคครับสวัสดีคนดู814คนนะ บาดนาครับบาดนา งานพี่น้องงาน บรรยากาศหน้าทางเข้านะครับ บรรยากาศหน้าทางเข้าพี่น้อง คนเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศหน้าทางเข้างานนะครับ พี่น้องผมต้อนรับอยู่นี่แหละอยู่ข้างในแหละพี่น้อง เรารับ พวงหรีดนะครับ พยาบาลกับบ่าวหน้าอย่างนั้นพยาบาลกับบ่าวหน้า พยาบาลกับบ่าวหน้าทำอะไรเนาะ สวดเสร็จแล้วจ้ะสวดเสร็จแล้วหลังบรรยากาศสวดเสร็จนะครับตอนนี้ สู้ๆครับสู้ๆ เบิ่งให้แค่10
ฮะ
10 นาทีมาเบิ่งให้แหน่สิ
อย่างเดี๋ยวนี้ก็ซึมจำซึมจำ เจ้านี่
สร้างมา ไปสร้างมา
เป็นยังไงเนาะครับสองคน
โอ้ยอันนี้แอดมินครับ
แอด
แอดมิน
แอสมิน
แอดมินก็คุยงานกัน
โอ้แอดมินนาริตากับแอดมินไหนพ่อชมิงวะครับโอ
แมนครับ
้
ดิวงานดิวงานเพื่อนดิวงาน
โอ้ธุรกิจ รับฮอดสอดแจ้งกันเนาะ บอกว่า <laughs> นอนฮอดสอดแจ้งนอนฮอดสอดแจ้ง โอเคครับผม ลูกค้ากันได้มันสั่งอะไรดิ
ตังยังหมุนก็แรง
โอเคโอเคโอเคนะครับ
ครับผมพี่น้องเอาไปทำเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะทำอีกสักกันพี่น้อง เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วครับแล้ว ลาไปก่อนนะผม เดี๋ยวเขาก็จะมีโอกาสเมื่อไหร่เบิ้งกัน
ได้ยินแต่เสียงผู้ไทยนะ
<laughs> ที่เอ็นตาเนาะพี่น้องเอ้ย
ล้าเบิ่งกับกล้องหน้าเนี่ย
โอ้ยเอากล่องหลังนี่แหละ ครับผมพี่น้อง ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับผมไลฟ์ช่องเหมือนกันลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม